ในสายพระเนตรพระเจ้า
보시기에 이 지구는
แผ่นดินโลกเป็นเหมือนน้ำหยดหนึ่งใน
동해 한 방울의
ถัง
물과 같습니다. 우주에
พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ
이 지구는
แผ่นดิน โลกเป็นเพียงส่วนเล็กๆที่
형체도 찾아볼 수 없는
ไม่สามารถมองเห็นได้ในจักรวาล
작디 작은 부분입니다.
พระเจ้าทรงรับสั่งแก่มนุษยชาติที่อาศัยอยู่
그런 곳에 사는 인류에게
ในสถานที่เล็กๆ
다왜 다른 신을 섬기지 말라.
เช่นนี้ว่า อย่ามี พระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา
하나님께서 그렇게 해서 하나님 섬김을
แม้ว่าพระองค์จะทรงรับการนมัสการของเขาทั้งหลาย
독차지하신다.
แต่นั่นจะนำมาซึ่งความปิติยินดี
그 우주의 그 광활한 세계를 운영하시는 하나님께
และพระสิริศักดิ์เพียงใดต่อพระเจ้าผู้ปกครองทั่ว
무슨 기쁨이 되겠으며
ทั้งจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้
무슨 영광이 되겠습니까?
ในพระบัญชานั้น
이는 오직
มีพระทัยของพระเจ้า
이 땅에 살고 있는 우리 인류 인생들을 살리고자 하시는
ที่จะช่วยบรรดามนุษยชาติที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ให้รอด
하나님의 그 뜻이 계신 것이죠.
เรา สามารถเข้าใจได้มิใช่หรือครับว่า
하나님 당신만의 어떤 기쁨을 위해서
พระองค์มิได้ทรง ประทานพระบัญชานี้แก่เรา เพื่อความปิติสุขของพระองค์เอง
그렇게 한 것이 결코 아니었다는 걸 우리가 알 수 있지 않습니까? 인류는
มนุษยชาติหันหลังให้กับพระเจ้า
하나님을 떠난 상황 속에서
และต้อง สูญเสียอาณาจักรสวรรค์ไปในที่สุด
결국 천국을 잃어버리게 되었습니다.
แผ่นดินโลกเป็นสถานที่ที่ผู้คนต้องทนทุกข์ทรมาน
천국을 잃어버리고 고통을 당하는 그 장소가
หลังจากสูญ เสียอาณาจักรสวรรค์ไป
바로 이 지구예요.
ด้วยเหตุนี้จึงมีบันทึกไว้ในวิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่
그래서 계시록 20장 17절에
17 ว่า
성령과 신부가
พระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่าเชิญมาเถิด
말씀하시기를 오라 하시는도다.
ซึ่งหมายความว่า จงกลับมาหาพระเจ้า
하나님께로 돌아오라.
เมื่อมนุษยชาติทุกคนไ
인류가 다
ด้พบกับพระบิดาและพระมารดา
아버지 어머님만 제대로 찾아서
และกลับมาสู่พระองค์ทั้งสองแล้ว
돌아오게 된다면 우리 복음은 이제
ข่าวประเสริฐก็จะสำเร็จสมบูรณ์ ครับ
완성이라고 이렇게 볼 수가 있겠습니다.
ให้เรามาดู2 พงศาวดารบทที่
역대하 30장
30 2 พงศาวดารบทที่ 30 ข้อที่ 1 ครับ
역대하 30장 1절의 말씀 보시면
เฮเซคียาทรงรับสั่งไปถึงอิสราเอล
히스기야가 온 이스라엘과 유다에 보내고
และยูดาห์ทั้ง ปวง และทรงพระอักษรถึงเอฟรา
또 에브라임과 므낫세에 편지를 보내어
อิมกับมนัสเส ด้วย ว่าเขาทั้งหลายควรจะมายังพระนิเวศของพระเจ้าที่เยรูซาเล็ม
예루살렘 여호와의 전에 와서
เพื่อจะถือเทศกาล
이스라엘 하나님
ปัสกาถวายแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอล
여호와를 위하여 유월절을 지키라 하니라. 그 당시 이스라엘 나라는
ในเวลา นั้นอิสราเอลถูกแบ่ง ออกเป็นตอนเหนือ
남북으로 나눠져 있었습니다.
และตอนใต้ ซึ่งตอนเหนือนั้น
남쪽은 유다 나라라고
ถูกเรียกว่าอิสราเอล
북쪽은
และตอนใต้ถูกเรียกว่ายูดาห์
이스라엘이라고 이렇게 표현했습니다.
กษัตริย์เฮเซคียาเป็นกษัตริย์
히스기야 왕은
แห่งยูดาห์
유다 나라 왕입니다.
แต่ทว่าเขาก็ได้ส่งคนเดิน
그런데
หนังสือไปยังอิสราเอลเหนือด้วย
북쪽에 있는 이스라엘 나라에도
กล่าว ว่า
보발꾼을 보내서
นี่เป็นเทศกาลอันล้ำค่าที่พระเจ้าทรงบัญชาให้เราถือรักษา
하나님께서 명하신 이 귀한 절기다.
ฉะนั้นจงมาถือปัสกา
그러니
กับเรา
우리와 함께
และจงกลับมา หาพระเจ้าเถิด
유월절을 지키고
เขา ส่งข้อความไปว่า
하나님께로 돌아오라. 지금은
ท่านหันหลังให้กับพระเจ้า
우상 숭배하고 다른 신을 쫓아 섬기느라고
เพราะกำลัง บูชารูปเคารพ และปรนนิบัติพระอื่น
하나님에게 떠나 있지만
แต่ท่านจะรับพระพรได้ก็
하나님께로 돌아와야만 복받을 수 있다.
ต่อเมื่อท่านหันกลับมายังพระเจ้าแล้วเท่านั้น
이 기별을 지금 보내고 있는 것입니다.
เราสามารถกล่าวได้ว่า กษัตริย์เฮ เซคียากำลัง
히스기야 왕이 당부한 것이죠.
ประกาศครับ เขาต้องการที่จะทำอะไรด้วยกัน
돌아와서 함께
โดยบอกให้เขาทั้งหลายนั้นหันกลับมาครับ
뭘 하자는 얘기입니까?
เขาชักชวน ว่าให้เรามาฉลองเทศกาลปัสกาด้วยกัน
유월절을 같이 지키자. 그 얘기였습니다. 예, 우리 계속해서 5절의 말씀.
ให้เราไปดูกันต่อไปใน ข้อที่ 5 ครับ เขา จึงลงมติให้ทำประกาศออกไปทั่วอิสราเอล
드디어 명을 발하여 브엘세바에서부터 단까지
ตั้งแต่เบเออร์เชบาถึงเมืองดานว่า
온 이스라엘에 반포하여 일제히 예루살렘으로 와서
ประชาชนควรมาถือปัส กา ถวายแด่ พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลที่
이스라엘 하나님 여호와의 유월절을 지키라 하니 이는 기록한 규례대로
เยรูซาเล็ม เพราะเขามิได้ถือเป็นจำนวนมากๆ
오랫동안 지키지 못하였습니다.
ตามที่ได้กำหนดไว้
6절의 말씀 보시면
ข้อที่ 6 ครับ คนเดินหนังสือจึงออกไปทั่ว
보발꾼들이 왕과 방백들의 편지를 가지고
อิสราเอล และยูดาห์ถือ หนังสือจากพระราชาและบรรดาเจ้านายของพระองค์
왕의 명을 쫓아 온 이스라엘과 유다에 두루다니며 전하고
เพราะพระ ราชาได้ทรงบัญชาว่าโอชนอิสราเอลเอ๋ย
이르시되 이스라엘 자손들아
จงทำอย่างไรครับ
너희는 아브라함과
จงกลับมาหาพระเยโฮวาห์พระ
이삭과
เจ้าของอับราฮัม
이스라엘의 하나님
อิสอัคและ
여호와께로 어떻게 하라고요?
อิสราเอล
돌아오라 했습니다.
ท่านทั้งหลายกำลังหันหลังให้กับพระเจ้า
너희가 지금 하나님께로부터 떠나 있다.
ท่านจึงไป นมัสการพระอื่นมิใช่
그러니 다른 신을 너희가 숭배하는 거 아니냐.
หรือ
우리의
จงกลับมาหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าองค์เดียวของเรา
유일하신 여호와 하나님께로 돌아와서
และอาศัยอยู่ภายใต้พระพรของพระเจ้าด้วยกันเถิด
함께 하나님의 축복 가운데 거하자 하고 히스기야 왕이
กษัตริย์เฮเซ คียาส่งคนเดินหนังสือเพื่อ ประกาศคำสั่งนี้ทั่วทั้งอิสราเอลครับ
보발꾼들을 통해서 그 명을 이스라엘 각 지역마다 다 전달을 하게끔 했던 것입니다.
ประชาชนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
하나님께서 행하라 명하신 율례와 규례와 법과
กฎ เกณฑ์ และข้อบังคับที่พระเจ้า
그 어느 것도 지키지 아니하고
ทรงบัญชาให้พวกเขากระทำ เขาทั้งหลายกลับถวาย
다른 이방신들의 그
เครื่องบูชาตามกฎเกณฑ์ของพระอื่น
규례대로 제사하고
และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระอื่น
그 이방신들의 가르침대로
ดังนั้น
살고 있었기 때문에
กษัตริย์เฮเซคียาจึงรับสั่งให้พวกเขาหันกลับมาหาพระเจ้า
이제는 하나님께로 돌아오라고 했습니다.
เขาทั้งหลายจะกลับ
하나님께로 돌아오는데 어떻게 돌아오느냐?
มาหาพระเจ้าได้อย่างไรครับ เขากล่าวไว้ว่าให้เรามาปฏิบัติตามเทศกาลปัสกาที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้และ
하나님께서 정해놓으신 유월절 절기를 같이 지키고 같이
รับพระพรด้วยกันเถิด
축복을 받자. 이 하나님
พูดอีกอย่างหนึ่งคือการปฏิบัติ
규례를 지킨다는 것은
ตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้น
하나님께로
หมายถึงการกลับมาหาพระเจ้าครับ
돌아왔다라는 의미가 되었습니다.